ถึงคนไทยทุกคน มีคนจีนที่น่าสงสัยอ้างตัวเองว่าเป็นคนญี่ปุ่นอยู่มากมาย ต้องบอกคนไทยนะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใช้ฮิรางานะแล้วก็คาตากานะผสมคันจิด้วย ถ้าเป็นคันจิล้วนๆเหมือนเป็นตัวจีนล้วนๆเนี่ยจะไม่ใช่คนญี่ปุ่น ให้เปิดรูปหมีภูแล้วขอให้ถ่ายรูปจะรู้เลยว่าคนจีนหรือคนญี่ปุ่น ที่บอกว่าคนจีนถูกต่อยอยู่บ่อยๆเนี่ย แล้วคนจีนไปทำอะไรไว้ที่ไทยงั้นหรอสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาไปส่องไวรัลเดือดๆในญี่ปุ่นเรื่องหนึ่ง คือวันก่อนค่ะ มีโพสต์ใน Twitter ที่เป็นกระแสในญี่ปุ่น เพราะว่าคนญี่ปุ่นดันไปเจอรูปคนจีนที่สนามบินไทย สะพายกระเป๋าที่เขียนว่า ฉันเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่คนจีน แต่ว่าเขียนด้วยภาษาจีนนะคะ คนญี่ปุ่นก็รู้สึกไม่พอใจว่า คนจีนจะมาปลอมเป็นคนญี่ปุ่นให้คนญี่ปุ่นเสียชื่อหรอทำให้โพสต์เนี้ยยอดไลค์ สี่หมื่น กว่าครั้ง และก็มีการรีทวิตไปมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งและคอมเมนต์ต่อว่าคนจีนเนี่ยเดือดเป็นพันคอมเมนต์เลยนะคะ เรื่องมันเริ่มต้นมาจากทวิตนี้ค่ะ คือเจ้าของทวิตเป็นคนญี่ปุ่น ซึ่งไปเอารูปมาจากโซเชียลมีเดียของเมืองจีนนะคะ ซึ่งในรูปเนี่ยก็เป็นคนจีนสะพายกระเป๋าที่สนามบินประเทศไทย เขาทวิตว่านักท่องเที่ยวจีนหลายคนที่สนามบินในประเทศไทย ถือกระเป๋าสัมภาระที่เขียนว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่คนจีนซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีเหตุคนจีนถูกต่อยอยู่บ่อยๆ คนจีนก็เลยเขียนว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่น เพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงปัญหานี้ละมั้ง แต่ว่าเขียนเป็นภาษาจีนเนี่ยนะ ซึ่งเจ้าของทวิตเนี่ยก็ไปเอารูปนี้มาจากโซเชียลมีเดียของจีนใช่ไหมคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง แต่ก็เอามาแชร์ไปแล้ว แน่นอนว่าคนญี่ปุ่นที่ไม่ถูกกับคนจีนอยู่แล้วมาเห็นเรื่องแบบนี้เข้าก็ไม่พอใจมากนะคะ ตัดสินไปก่อนเลยว่าทำไมต้องแกล้งเป็นคนญี่ปุ่นด้วย อยากให้ญี่ปุ่นเสียชื่อหรอ อยากให้คนต้อนรับหรือไง ประมาณว่าคนจีนไปไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ มีการต่อว่าคนจีนมากมายนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่ฝากถึงคนไทย แนะนำวิธีแยกแยะคนจีนกับคนญี่ปุ่น เพราะว่าเป็นห่วงคนไทยค่ะ กลัวว่าคนไทยจะเข้าใจผิดว่าคนจีนเป็นคนญี่ปุ่นเอ็นดูมากๆนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์คนญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
หมวกกัน ยู วี สุดคูลรูปร่างเรียบหรูใส่แล้วหัวเย็นเป็นสุข กลับด้านเปลี่ยนได้สองสีจะชุดแบบไหนก็ดีพี่แมทได้ทุกลุคแดดล่มก็พับเก็บได้สุดแสนง่ายได้สะดวกสบายขั้นสุด สินค้ามีอีกเป็นชุดๆช็อปมันได้ไม่หยุดที่ร้านของเรา เฮ้
มาเริ่มคุณคนแรกเลยนะคะ คุณคนแรกเขาบอกว่าเหมือนกำลังสารภาพว่าฉันเป็นคนจีนขี้โกหกมากกว่านะ คุณคนถัดมาค่ะเขาบอกว่าที่บอกว่าคนจีนถูกต่อยอยู่บ่อยๆเนี่ย แล้วคนจีนไปทำอะไรไว้ที่ไทยงั้นหรอ ความเห็นถัดมาค่ะเขาบอกว่าถึงคนไทยทุกคน มีคนจีนที่น่าสงสัยอ้างตัวเองว่าเป็นคนญี่ปุ่นอยู่มากมาย ถ้ารู้สึกแปลกๆให้ยื่นกระดาษปากกาแล้วก็บอกไปว่า กรุณาเขียนว่าฉันมาจากญี่ปุ่นเป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้าเขาบ่นๆแล้วก็ไม่ยอมเขียนเนี่ยก็แปลว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่น คนจีนรู้ภาษาญี่ปุ่นบ้างแต่ว่าเขียนกันไม่ได้หรอก คุณคนถัดมาค่ะเขาบอกว่าคนญี่ปุ่นไม่ประกาศว่าตัวเองเป็นคนญี่ปุ่น แต่รู้ได้จากพฤติกรรม ถ้าไม่แน่ใจว่าเป็นคนญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า ให้ลองถามประโยคลิ้นพันกันในภาษาญี่ปุ่นดู ให้ลองถามว่าคุณยายไปซักผ้าที่ลำธารแล้วอะไรไหลมากับสายน้ำ คำตอบก็คือลูกท้อค่ะจากเรื่องโมโมทาโร่ให้ใช้พิสูจน์ความเป็นคนญี่ปุ่น จริงๆหรอเพื่อนๆ คุณคนต่อมาบอกว่าไม่ต้องถงไม่ต้องถามทั้งนั้น ให้เปิดรูปหมีภูแล้วขอให้ถ่ายรูปจะรู้เลยว่าคนจีนหรือคนญี่ปุ่น เพราะว่าถ้าเป็นคนจีนเนี่ยจะปฏิเสธแน่นอน เพราะว่าเขาคิดว่าอันตรายค่ะ คุณคนต่อมาเขาบอกว่าต้องบอกคนไทยนะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยใช้ฮิรางานะแล้วก็คาตากานะผสมคันจิด้วย ถ้าเป็นคันจิล้วนๆเหมือนเป็นตัวจีนล้วนๆเนี่ยจะไม่ใช่คนญี่ปุ่น ความเห็นถัดมานะคะเขาบอกว่าต้องบอกคนไทยนะว่าคนที่เขียนอักษรแบบนี้เป็นคนจีน และคนถัดมาค่ะเขาบอกว่าเห็นคนไทยบอกว่าเห็นปุ๊บก็แยกได้เลยว่าคนญี่ปุ่นหรือคนจีน และคุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่เข้าใจเลย คนจีนมากมายเกลียดคนญี่ปุ่น แล้วไปที่ไหนก็ชอบสร้างปัญหายังกล้าบอกอีกว่าเป็นคนญี่ปุ่นไม่รู้สึกละอายใจบ้างหรือไง ถึงคนไทยได้โปรดระวังอย่าไปโดนหลอกนะ คุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าบ้าไปแล้ว คนจีนชอบพูดว่าเกลียดคนญี่ปุ่น แต่เวลาแบบนี้พูดว่าตัวเองเป็นคนญี่ปุ่น สะดวกเกินไปละ อีกอย่างคนไทยนะรู้ได้ทันทีนะว่าพวกนี้ไม่ใช่คนญี่ปุ่น ความเห็นต่อมาคุณคนนี้ปกป้องคนไทยค่ะ เขาบอกว่าคนไทยไม่ต่อยคนอื่นนะ และคุณคนนี้ค่ะเขาบอกว่าประเด็นอยู่ที่พฤติกรรมหรือวิถีชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวจีนต่างหาก ถึงเขียนว่าเป็นคนญี่ปุ่นก็ไม่มีประโยชน์ และที่ถูกต่อยก็ไม่ใช่เพราะสัญชาติหรือพาสปอร์ตหรอกนะ แต่เพราะคนจีนไปทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ไม่กดชักโครก เลี่ยงภาษี ดูถูกคนในท้องถิ่น และแสดงท่าทางที่แย่มากต่างหากคุณคนนี้ก็เช่นกันค่ะ เขาบอกว่าคนไทยจะไม่ต่อยคนด้วยเหตุผลว่าเป็นคนจีน ไม่ใช่แค่คนจีนนะ ผมไม่เคยเห็นคนไทยต่อยใครอย่างไร้เหตุผลไม่ว่าใครก็ตาม ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่อันตรายอย่างนั้น ขอย้ำอีกครั้ง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่อันตรายอย่างนั้น แอบซึ้งเหมือนกันนะคะ และความเห็นสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่านี่มันภาพตัดต่อชัดๆ พวกแกเกลียดคนจีนมากจนสมองสมองไปหมดแล้วมั้ง อุ๊ยพีคมาก พอมาดูภาพอีกทีมันก็จริงนะคะ มันก็แอบเหมือนภาพตัดต่ออยู่เหมือนกันเรื่องนี้มันก็ชักจะแปลกๆแล้วจะเชื่อใครดี โลกโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็เชื่ออะไรไม่ค่อยจะได้ อย่าลืมเสพสื่ออย่างมีวิจารณญาณกันนะคะ สรุปว่าภาพในโพสต์เนี้ยไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไง เอามาเล่าให้ฟังว่ากำลังเป็นกระแสในโซเชียลญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นก็ต่อว่าคนจีนมากมาย ถึงไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของคนญี่ปุ่นกับคนจีนว่ามันยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นจริงๆอย่างไรก็ตามในอีกมุมหนึ่งก็ได้เห็นคนญี่ปุ่นเป็นห่วงคนไทย พูดปกป้องคนไทย เห็นแล้วก็ซาบซึ้งค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้กัน ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราก็เข้าวาร์ปไปร้านของเราไปช้อปปิ้งของญี่ปุ่นราคาถูกได้ที่ Shopee มารุวะหรือ ไลน์ แอดมารุวะ แต่ถ้าไม่รู้จะเข้าไปซื้ออะไรในร้านตอนนี้เราเปิด Super Thanks แล้วนะ สามารถสนับสนุนค่าข้าวของทีมงานได้เลยจ้า